สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาชมช่องไร้สาระนะครับ ในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นต้องสวัสดีปีใหม่ก่อนนะครับ ย้อนหลังสักเก้าวันนะครับ วันนี้วันที่เก้ามกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ วันนี้จะเป็นคลิปนะครับ อัปเดตนะครับ อัปเดต ว่า ช่วงเดือนมกราเนี่ย ผลผลิตนะครับ ผลไม้ในจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ จะมีอะไรบ้างนะครับ ที่เห็นอยู่นะครับ คนที่ติดตามอยู่ คลิปเก่าๆนะจะรู้ว่าในสวนผมมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ เราจะมานำคลิป นะครับ ว่า ไม้ผลอะไรออกดอกแล้วนะครับ สิ่งแรกที่ออกดอกใน ที่นำเสนอก็คือ กระท้อนนะครับ บางคน ยังไม่เคยเห็นดอกกระท้อนนี่นะครับ คือดอกกระท้อน ลักษณะดอกจะเป็นพวงเป็นช่อนะครับ ขนาด ใหญ่มากนะครับ ก็ ถ้าเทียบกับมือก็ เนี่ยฮะ คล้ายๆดอกสะเดานะครับ แต่ว่าขนาดจะใหญ่กว่าหน่อย นะครับ ก็ในในในหนึ่งช่อเนี่ย มันจะติดประมาณ สี่ถึงห้า ลูกนะครับ ไม่ได้ติดทั้งหมด ซึ่งตอนนี้เป็นช่วงที่ว่าดอกกระท้อนกำลังจะบานแล้วนะ บานแล้วก็จะเริ่มร่วง แล้วก็จะมีลูกที่ติดอยู่ นะครับ แต่ละช่อก็จะประมาณลูกสองลูกถึงห้าลูก แล้วแต่นะครับว่า เป็นพันธุ์อะไรด้วยนะครับ ถ้าเป็นพวกพันธุ์ทับทิมนี่ก็คือจะติดเยอะมาก พวงหนึ่งอาจจะถึงสิบลูกเลยก็มี นะครับ แต่ว่า ขายยากนะครับ ราคาไม่ค่อยได้นะครับ ทับทิม อันนี้ต้นที่เห็นนี่คือพันธุ์อีล่านะครับ ลูกใหญ่ๆเลยนะครับ ประมาณสองลูก กิโลก็มีลูกเกือบโลก็มีนะครับ แต่เฉลี่ยโดยเฉลี่ยแล้วประมาณสามลูกโลนะครับ นี่คือ ชนิดแรกนะครับที่ออกดอกในช่วงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราพาไปดู ต้นต่อไปกันเลย ครับต้นต่อมานะครับ ต้นต่อมาก็คือมังคุดนะครับ นี่มังคุด แต่ว่ามังคุดช่วงนี้ยังออกไม่เยอะนะครับ แต่ว่าเริ่มออกดอกแล้วนะครับ บางต้น นี่คือดอกมังคุดนะฮะ หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับ ช่วงนี้ยังตูมอยู่นะครับ อีกประมาณสักเดือนกุมภานะครับ จะออกเต็มต้น อันนี้ อันนี้จะเป็นรุ่นแรกๆนะครับ แต่ผมพาเดินไปดูดอกที่เป็นบานนะครับ นี่นะครับคือดอกมังคุดที่กำลังบานนะครับ นะครับ ตรง ที่เป็นสีชมพูนั่นคือจะเป็นกลีบของลูกนะครับ เนี่ยฮะคือดอกมังคุด เริ่มออกแล้วนะครับมองเห็นปะปลายอยู่นะครับแต่ว่ายังไม่เยอะนะครับกุมภาเนี่ยน่าจะเยอะมาก นะครับ นี่คือผลผลิต นะครับของผลไม้ในสวนนะครับ ที่มองเห็นอยู่นี่ก็หลายดอกนะครับ โน่นก็ชุดหนึ่ง ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าเนี่ยฮะดอกมังคุด เห็นอยู่หลายดอกนะครับ โอเคเดี๋ยวเราพาไปดูต้นต่อไปว่ามีอะไรบ้าง ครับ นี่คือต้นที่สามนะครับก็คือ ต้นเงาะนะครับเงาะ เงาะที่อยู่ในสวนนะครับเงาะต้นนี้เป็นพันธุ์ เงาะโรงเรียนนะครับเงาะโรงเรียนนะครับ ลูกกรอบหวานนะครับเม็ดร่อน นะครับแล้วนี่ก็คือดอกของมันนะครับนี่คือดอกลักษณะดอกนี่เพิ่งจะออกตูมๆนะ ถ้าบานจะช่อใหญ่กว่านี้นะครับ นี่กำลังเริ่มออกนะครับแล้วก็บางช่อก็จะเป็นใบอ่อนก็มีนะฮะแซมออกมาแล้วก็จะมี อันนี้จะเป็นรุ่นแรกนะแล้วจะมีชุดสองตามมาอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับ เจ้าเงาะโรงเรียนนะครับ นี่นะดูชัดๆ นะครับนี่กำลังออกนะครับ ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณสามเดือนนะครับถึงจะได้ เป็นลูกให้กินได้นะครับ นี่คือผลไม้ที่อยู่ในสวนแล้วก็จะมีอีกอย่างก็คือขนุนนะครับขนุน ขนุนก็จะมีทั้งปีนะมันออกลูกทั้งปีครับน้ำถึงปุ๋ยถึงยังไงก็ออกนะครับ ดูนะครับคือต้นขนุน ออกละแก่แล้วนะครับ ลูกยังอ่อนอยู่ แต่นู้นตอนนู้นลูกแก่แล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะไปดูกัน นี่นะครับคือลูกขนุนนะครับเนี่ยเขาจะออกมาทั้งปีเนี่ยเป็นลูกๆมาเนี่ยครับ เป็นช่อมาแล้วจะเป็นลูก ออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งปี นะครับลูกนี้ ดูท่าทางแล้วน่าจะเกือบแก่แล้วนะครับเดี๋ยวสังเกต วิธีสังเกตนะครับผมว่าผมเคยทำคลิปไปแล้วนะ แต่ไม่แน่ใจครับเราทำใหม่ก็ได้ วิธีการดูนะครับ ว่าแก่ไม่แก่ ดูครับเล็บ จิกเข้าไปนะครับ ให้ยางมาไหลออกมานะครับ นี่ยางขาวขุ่นนะครับ ก็คือเริ่มจะแก่นะครับ แต่ถ้าเป็น ไหลออกมาเป็นสีใสๆนะครับ แล้วก็มีตะกอนออกมาเหมือนนมบูดนะครับ นั่นคือแก่แล้วนะครับ ตัดไปบ่มได้เลย นะครับ นี่นี่ก็ถือว่าเป็นตะกอนเล็กๆนะฮะเดี๋ยวใกล้ๆให้ดู นี่ฮะตะกอนเล็กๆแต่ว่ายังไม่แก่นะฮะยังยังไม่ไม่ที่สุด ถ้าสุดก็คือน้ำยางจะใสเลยใสแล้วก็จะเป็นตะกอนลงมานะครับโอเคสำหรับ ขนุนก็มีแค่นี้นะครับ ส่วนอีกต้นหนึ่งนะครับปีนี้ไม่ออกดอกเลย นี่คือต้นลิ้นจี่นะครับ ปีนี้ไม่ออกดอก น่าจะเป็นที่อากาศครับหนาวหนาวร้อนๆนะครับ เพราะว่าลิ้นจี่จะเป็นไม้เมืองหนาว นะครับถ้าไม่หนาวจริงคือไม่ออกดอกนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดู ต้นถัดไปดีกว่าครับ ครับต้นต่อมาก็คือชมพู่นะครับชมพู่อันนี้ชมพู่ทับทิมจันทร์นะครับ ต้นนี้เป็นต้นแม่พันธุ์นะครับผมซื้อมา แล้วก็มาขยายพันธุ์นะครับ ได้เป็นต้นเล็กๆนู่นนะ ต้นหนึ่ง นะครับเป็นชมพู่ทับทิมจันทร์นะครับตอนมา แล้วมันจะออกลูกไวนะฮะเพราะว่าเราไม่ต้องนับปีมันนะครับก็คือนับ ปีต่อจากต้นแม่ได้เลยนะครับ นี่นะครับคือดอกของมันครับ ดอกมันสวยมากนะฮะ นี่ครับ ดอกแรกๆก็จะเป็นตุ่มๆกลมๆนะครับ นี่คือดอกเขา นะครับ นี่คือดอกชมพู่ทับทิมจันทร์นะครับ เมื่อออกดอกแล้วนะครับแล้วเกสรเริ่มลอยเอเริ่มร่วงนะครับไม่ใช่เกสรเริ่มลอย เมื่อเกสรเริ่มร่วงนะครับเราก็ต้องห่อใช้ถุงพลาสติกมาห่อนะฮะมันจะเป็นลูกลักษณะคล้ายๆ ชมพู่หัวชมพู่เล็กๆนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยประมาณนี้นะครับเนี่ย ถ้าชมเอ่อชมพู่เกสรร่วงแล้วก็จะเป็นลักษณะ เหมือนตุ่มๆด้านบนนะครับแล้วก็เราก็ห่อ ห่อแล้วก็คัดลูก ที่ไม่สวยออกนะครับห่อไว้ประมาณสัก สองสาม ลูกพอนะครับต่อหนึ่งถุง แล้วก็ ให้น้ำให้ปุ๋ยปกตินะครับแล้วก็เราจะได้ลูกที่ใหญ่นะครับน้ำแต่น้ำห้ามขาดนะครับพวกนี้ โอเคเราไปดูต้นต่อไปกันเลย ครับผมและลำดับสุดท้ายของผลไม้ในสวนนะครับที่ ของผมมีออกดอกอยู่ก็ต้นนี้นะครับ ปุ๊บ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 นะครับ แอนออกไปนะครับนั่นคือต้นมะปรางนะครับต้นนี้เป็นมะปรางเพชรนะครับ หรือมะปรางไข่นะครับ แล้วแต่จะเรียก มะปรางกับมะยงชิดจะลักษณะคล้ายๆกันนะครับ แต่โดยส่วนตัวแล้วผมว่า มะปราง อร่อยกว่าครับเพราะมันหวานนะครับ ลูกนี้ไอ้ต้นนี้นะครับ เป็นมะปรางไข่ หรือมะปรางเพชรแล้วแต่จะเรียกนะครับ ก็นี่คือลักษณะดอกของเขานะครับ นี่เป็นชุดที่สองแล้วนะครับที่ออก นะครับสำหรับชุดแรกเป็นลูกแล้วนะครับ แต่ว่ายังเป็นลูกเท่า หัวไม่ขีดอยู่ นี่นะครับคือลูกมัน แดงๆนะครับ นี่เป็นลูกแล้วนะครับ แต่อันนี้เพิ่งเริ่มบานนะครับ เนี่ย ก็คือ มะปรางต้นนี้พิเศษยังไงนะครับ พันธุ์นี้พิเศษยังไงคือลูกจะใหญ่เท่ากับไข่ไก่เลย นะครับ แล้วก็หวาน กินแล้วไม่คันคอนะครับ ไม่เหมือนมะปรางเล็กทั่วไป นะครับ นี่นี่คือลูกที่กำลังติดนะครับ ติดแล้วนี่ นะครับ ลูกใหญ่มากนะครับ ปกติแล้วตอนนี้ ปราจีนบุรีนะครับมะปราง เอ่อมะยงชิด บางสวนออกออกขายได้แล้วนะครับ สุกแล้วนะครับ ราคาน่าจะพอสมควรอยู่ น่าจะราคาสองร้อยขึ้นนะครับ หรือร้อยปลายๆ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะผมไม่มี ส่วนต้นต้นของผมนี้ผมไม่ได้ขายนะครับ เก็บไว้กินนะครับ เพราะมีอยู่ต้นเดียว แต่มีอีกสองต้นเป็นมะมะปรางเล็กนะครับ อันนั้นกินหวานอย่างเดียวนะครับ กินเยอะๆคันคอ อันนี้กินเยอะๆไม่คันคอ ลูกดิบกินมันๆนะครับ โอเคครับนี่แหละคือ อัปเดตนะครับว่าผลไม้ในสวน มีออกดอกอะไรบ้างนะครับ หวังว่าคลิปนี้ จะเป็นที่ถูกใจของทุกๆท่านนะครับ สำหรับคนที่ไม่เคยเห็นดอกผลไม้เลยนะครับ กินอย่างเดียว โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับจนจบคลิป หวังว่า จะได้รับการตอบรับ เป็นอย่างดีนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ